วินาทีหนึ่งนะแค่วินาทีหนึ่งเกิดไม่รู้เท่าไหร่ตายไม่รู้เท่าไหร่ เกิดมาเพื่อปฏิบัติธรรม ถ้าแปลออกมาจริงๆก็คือธรรมะคือหน้าที่
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลยานพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและก็ขอกราบคารวะนมัสการไปยังพระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกท่านทุกนาม ขอเจริญสุขเจริญพรไปยังสาธุชนญาติโยมผู้ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระบรรลือปวโรจะขอนำท่านทั้งหลายไปรับชมรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระครูปลัดมงคลวัฒน์ พระอาจารย์พระมหาสุพล ขันติพโลผู้อำนวยการสถาบันพลังจิตานุภาพผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร ในหลักสูตรปุริสาสมาธิ ในวันนี้ดังนั้นแล้วท่านทั้งหลายจะได้รับชมรับฟังพระธรรมเทศนาของพระเดชพระคุณสืบต่อไปดังนั้นแล้วขอเรียนเชิญเจริญพรณโอกาสนี้
ไม่ใช่พูดธรรมะอะไรหรอกพูดกันธรรมดานี่แหละ อยากถามว่าใครได้ไปมินิทุดงที่ผากระดาษบ้าง โอ้เยอะเหมือนกันนี่เนาะโอ้ดีดี <laughs> คนไม่ไปก็เยอะเหมือนกัน ไปคราวที่แล้วนี่ บรรยากาศดีมาก เนื่องจากว่า อากาศดี ทีนี้เมื่อ ไปที่นั่น ก็ได้พูดธรรมะ แต่ยังเหลือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาสี่ข้อ ถ้าท่านทั้งหลายได้อ่านหนังสือ ปัญหาสี่ข้อก็จะเข้าใจว่า ทำไมคนบรรลุเร็ว ทำไมคนบรรลุช้าหมายถึงบรรลุธรรมะนะ บรรลุเป็นพระอริยบุคคลน่ะ บางคน สอนไม่กี่นาทีก็บรรลุแล้ว บางคนสอนแล้วสอนอีกก็ยังไม่รู้เรื่อง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีที่ได้สั่งสมเอาไว้ แล้วก็การปฏิบัตินั้นยังไม่เข้าสู่ กระบวนการที่ ถูกต้อง อย่างเช่นพระอานนท์เนี่ย พระอานนท์ บวชมาพรรษาแรก3 เดือน ท่านก็บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว การบรรลุพระโสดาบันของท่านนั้น ท่านก็ปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดเหมือนกัน แม้พระเทวทัต ไม่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลเลย ได้เพียงเฉพาะ ฌานโลกีหรือว่าญาณโลกีสามารถเหาะได้ แปลงกายได้หรือว่าแสดงฤทธิ์ได้ พระเทวทัต แล้วก็บวชนานด้วยไม่ใช่บวชไม่นานบวชนานด้วย นั่นคือท่านเดินผิดทาง พอเดินผิดทางแล้วเนี่ย ทำยังไงมันก็ไม่เข้าสู่ทาง ทำยังไงก็ไม่บรรลุ ส่วนพระอานนท์นั้นท่านก็เดินถูกทางเหมือนกันแต่ว่า มันยังไม่ถึงขั้นมัน คำว่าไม่ถึงขั้นคือบารมียังสะสมไม่เพียงพอ มันเป็นยังไงอ่ะ ก็เมื่อเราเรียนหนังสือทำยังไงมันก็อ่านไม่ออกทำยังไงก็เขียนไม่ได้เพราะว่ามันไม่เพียงพอ ถ้าความรู้มันเพียงพอ ถึงจุดของมันแล้วมันก็ต้องอ่านได้มันต้องเขียนได้มันต้องพูดได้ ถ้ายังไม่ถึงยังไงมันก็อ่านไม่ออก ถึงอ่านออกก็ไม่เข้าใจเหมือนเด็กๆเนี่ย มันเรียนแค่ ขั้นอนุบาลขั้นประถม จะให้มีความรู้ปราดเปรื่องเหมือนขั้นปริญญาตรีไม่ได้ แม้ขั้นปริญญาตรีก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้ปราดเปรื่องเหมือนกับเขาเรียนเป็นด็อกเตอร์หลายปี เพราะฉะนั้นการบรรลุธรรมอยากให้ท่านทั้งหลายไปอ่าน ในปัญหาสี่ข้อพระอาจารย์เขียนคิดว่าละเอียดที่สุดแล้ว คิดว่าละเอียดที่สุด มันเพราะอะไร อย่างเช่นเรื่อง นางกุมาริกาเนี่ย พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเรื่อง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิตทั้งหลายนี่แหละ พระองค์ได้ทรงแสดงว่าชีวิตของเราที่เกิดมาเนี่ย อย่าคิดว่าชีวิตตัวเองนี่ยืนยาวเป็นหมื่นหมื่นปี ถ้าเราคิดอย่างนั้นถือว่าเราคิดผิด วันหนึ่งคืนหนึ่งถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ย ถือว่าโชคดีท่านว่าอย่างนั้น จาก ตอนเช้า6 โมงเช้าเนี่ย มาถึงเที่ยงวัน เรายังมีลมหายใจอยู่ถือว่าโชคดี และจากเที่ยงวันไปถึง6 โมงเย็นอย่างเงี้ย ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ถือว่าโชคดี ทีนี้จาก6 โมงเย็น6 โมงเย็นเนี่ยไปถึงเที่ยงคืน ก็ยังมีลมหายใจอยู่ถือว่าโชคดี จากเที่ยงคืนไปถึง6 โมงเช้าถ้ายังมีลมหายใจอยู่ก็ถือว่าโชคดี เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ทุกวินาทีเนี่ย มีการเกิดมีการตายมีการเกิดมีการตายตลอด วินาทีหนึ่งนะแค่วินาทีหนึ่งเกิดไม่รู้เท่าไหร่ตายไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าคนไม่ใช่60 ล้านคนในประเทศไทยมันเท่าไหร่ไม่รู้ที่มันเกิดมันตายมันเกิดมันตายอย่างเงี้ย มันจำนวนมาก เพราะฉะนั้นทุกวินาทีมันก็เลยมีการเกิดมีการตายมีการเกิดการตายนับไม่ถ้วน เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็คิดให้ ถ่องแท้ว่าที่เราเกิดมาเนี่ย ที่เราเกิดมาเป็นคนเนี่ย เราเกิดมาเพื่ออะไร ถามตัวเองบ้าง เราต้องการอะไร อย่างพระอาจารย์ก็ถามตัวเองนะ ถามว่าเกิดมาเพื่ออะไร คำตอบก็คือเกิดมาเพื่อสวดอิติปิโสภควาเนี่ย เกิดมาเพื่อสวดมนต์เกิดมาเพื่อนั่งสมาธิเกิดมาเพื่อเดินจงกรมเกิดมาเพื่อปฏิบัติธรรม ไอ้ธรรมนั่นคืออะไรธรรมะเนี่ย ธรรมะเป็นภาษาบาลี คำว่าธรรมะเป็นภาษาบาลี ถ้าแปลออกมาจริงๆก็คือธรรมะคือหน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่หน้าที่ของธรรมะคืออะไร คือมันเกิดขึ้นมาไง มันเกิดขึ้นมาแล้วก็มันดำรงอยู่ตามสภาพสิ่งแวดล้อมแล้วในที่สุดมันก็สลายไป อย่างเขาบอกว่าธรรมชาติชาติแปลว่าการเกิด ธรรมชาติ ธรรมชาติอย่างเงี้ยชาติแปลว่าการเกิดการเกิดขึ้น คือ มันการเกิดขึ้นมันเป็นหน้าที่อย่างหนึ่ง อย่างลืมตาขึ้นมาก็เกิดขึ้นมา หูฟังเสียงก็เกิดขึ้นมาฟัง จมูกเกิดขึ้นมาเพื่อดมกลิ่น ลิ้นเกิดมาเพื่อสัมผัส เพื่อริมรสต่างๆกายเกิดมาเพื่อที่จะสัมผัสอากาศหนาวร้อนหรือว่าความสุขความทุกข์ที่มันมากระทบร่างกาย ใจเกิดมาเพื่อปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นธรรมะคือหน้าที่หน้าที่อย่างเช่นหน้าที่ตาหน้าที่หูหน้าที่จมูกหน้าที่ลิ้นหน้าที่กายหน้าที่ใจ มันทำหน้าที่ต่างกัน มันจะไม่แย่งกันทำเคยเห็นตามาทำเหมือนหูไหม เคยเห็นหูมาทำเหมือนตาไหมมันทำหน้าที่คนละอย่างกัน เพราะเราเกิดขึ้นมาเนี่ย เกิดมาเพื่อสร้างบุญวาสนาบารมีให้คิดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า อายุของแต่ละท่านนั้นบ่งบอกไม่ได้ว่าจะยืนยาวสักเท่าไหร่ หลายท่านก็คงคิดว่าอย่างน้อย100 ปี เราคิดได้นั่นแหละ อย่างน้อยต้อง100 ปี หรือบางท่านอาจจะเอา80 ปีก็พอ บางท่านมันอาจจะน้อยเอา90 ปีสัก เราตั้งเป้าหมายได้ แต่ไปถึงไหมล่ะ เราบอกไม่ได้เลย เราบอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือว่าเราจะต้องประคับประคองร่างกายของเรานี่แหละ ทำยังไงถึงจะให้มีโรคน้อยที่สุด ทำยังไงถึงจะให้สุขภาพดีที่สุด ทำยังไงถึงจะให้ ยังหนุ่มยังสาวทำยังไงไม่ให้มันเหี่ยวแห้ง หน้าที่แค่นี้เราทำได้ไหมล่ะ มันยังทำไม่ได้เลย มันยังทำไม่ได้ อันนี้คือ มันง่ายๆแต่เราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นอยากจะอายุยืนยาวเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้มาดูแลร่างกายของตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนนางกุมาริกาเนี่ย สอนเรื่องความไม่แน่นอน เมื่อพระองค์ทรงตรัสสอนว่าความไม่แน่นอนเนี่ย ถ้าใคร ไม่นึกถึงนะท่านว่าอย่างนี้ถ้าใครไม่นึกถึง ความเปลี่ยนแปลงไว้บ้างเนี่ย เวลามันเปลี่ยนแปลงไปอ้าว ไปส่องกระจกน่ะตกใจตัวเองอ้าวผมหงอกแล้วเหรอเนี่ย วันนี้1 เส้นวันพรุ่งนี้5 เส้นมันไปเรื่อยๆตกใจ แต่ถ้าหากว่าเราได้ศึกษาโอ้มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าคิดได้อย่างนี้ เราทำความเข้าใจให้มากกว่านั้น ว่าไม่ใช่เฉพาะเรานี่ ไม่ใช่เฉพาะเราคนอื่นก็เป็น และตัวเราก็เป็นเหมือนกัน ลักษณะนี้จะได้มีสติ พอมีสติแล้วแล้วก็ สามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้มากขึ้นว่ามีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนี้เป็นภาษาพูดโดยทั่วไปแต่จริงๆแล้วไม่เข้าใจหรอก คือพูดได้แต่จะเข้าใจละเอียดไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่เกิดดวงตาธรรม ไม่เกิดดวงตาธรรม ทำไมไม่เกิดดวงตาธรรมเพราะว่าหลวงพ่อใช้คำพูดว่าพลังจิตยังไม่เพียงพอนั่นเอง เหมือนกับเด็กเรียนหนังสือยังไม่เพียงพอยังไงเขาก็อ่านไม่ได้ ยังไงมันก็เขียนไม่ได้ ถ้ามันเพียงพอเขาก็เขียนได้อ่านได้พูดได้อย่างถูกต้องด้วย นั่นก็คือมันเพียงพอ เพราะพลังจิตที่เราสะสมเนี่ย ไปดูประวัติของครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละองค์สิโอ้ มากมาย อย่างประวัติของพระพุทธเจ้า ที่พระอาจารย์อ่านมานะสี่อสงไขย พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอสงไขยเนี่ยมันนานสักเท่าไหร่ เขาเปรียบเทียบอย่างที่พระอาจารย์พูดบ่อยๆพระอาจารย์ได้ฟังมาเหมือนกันแล้วก็เปรียบเทียบบอกว่ามีภูเขาสูง100 เมตรความสูงนะ100 เมตรแล้วก็กว้าง100 เมตรอีกมันใหญ่โตนะ อย่างเจดีย์ยังน้อยอยู่เนี่ยสูงไปถึง100 เมตรเลย และภูเขากว้าง100 เมตรสูง100 เมตร และ100 ปีถึงจะมีเทวดาเอาผ้าขาวมาปัดปั๊บเลยครั้งเดียวเท่านั้นเองปัดแป๊บแล้วก็ไปสู่วิมาน100 ปีมาอีกแล้วก็ปัดอีกแวบ แล้วก็ไปสู่วิมาน ถ้าภูเขาเนี่ยราบอย่างเงี้ยเหมือนโต๊ะเก้าอี้เนี่ยมาราบหรือว่าเตียน นั่นคือหนึ่งอสงไขย นั่นคือหนึ่งอสงไขยแล้วพระองค์ทรงบำเพ็ญสี่อสงไขย เอาคิดดู มันนานสักเท่าไหร่ เมื่อเป็นเช่นนี้ พระองค์จึง มาเกิดเนี่ยเป็นสัตว์เดรัจฉานเกือบทุกชนิด เกิดเป็นพระราชาเกิดเป็น คนธรรมดาเกิดเป็นคนพิการก็มี มันเยอะแยะ มันก็มีการผิดพลาดมา เมื่อมีการผิดพลาดพระองค์ก็ตกนรกก็มีไม่ใช่ไม่ตกนรกพระองค์ก็ตกนรกมาแล้ว จึงได้มาบอกว่าไปอยู่ในนรกมันลำบาก เพราะฉะนั้น ให้เข้าใจว่าการบำเพ็ญบารมีเนี่ยสวดมนต์อย่างนี้แหละนั่งสมาธิอย่างนี้แหละทำไปนะนี่คือหน้าที่ที่เราจะต้องทำ เพราะว่าได้โอกาสแล้วเนี่ย ได้โอกาสมาสวดมนต์ได้โอกาสมานั่งสมาธิได้โอกาสมาเดินจงกรมทำไป แล้วที่ทำทุกวันทุกวันนี้มันก็จะแปลสภาพเป็นบุญเป็นวาสนาบารมี นึกถึงทีไรมันก็จะเกิดความปิติเกิดความเอิบอิ่มใจ เพราะนั่นก็คือ มันเป็นบุญเป็นกุศลที่เราสร้างขึ้นมานี่ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าเรามาสวดมนต์แต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นการสะสม บุญสะสมวาสนาสะสมวาสนาบารมีข้ามภพข้ามชาติด้วยนะ ทำไปเถอะมันถูกทางแล้ว แล้วพระองค์ก็ทรง สอนพวกเราเนี่ยให้อยู่ในไตรสิกขา ไตรก็คือสาม สิกขาคือการศึกษาสามอย่าง อะไรบ้างก็คือศึกษาเรื่องศีล ศีลก็มีศีลห้า ศีลห้านี่บ่งบอกว่าให้เราดูแลตัวเองให้รู้จักตัวเอง การฆ่าสัตว์มันก็อายุสั้นการเบียดเบียนสัตว์ก็ทำให้เกิดโรคอย่างเงี้ย อันนี้คือศึกษาถ้าเราศึกษาแล้วเราจะเข้าใจว่าคนอายุสั้นเพราะว่าไปฆ่าคนอื่นเขาเอาไม่เชื่อก็ลองเดี๋ยวไปยิงเขาสิ มีหรือเขาจะไม่ยิงเรา อันนี้ก็เอาง่ายๆลองด่าฉันเนี่ยก็ด่าคุณทันที ลองตบฉันฉันก็ตบคุณทันทีอันนี้คือมันจะทำให้อายุสั้นเพราะว่าไปฆ่าเขาก่อน เพราะฉะนั้นเรื่องศีลเนี่ย ท่านจึงบอกว่าให้เราศึกษาให้ละเอียดว่าศีลมันคืออะไร พอศึกษาแล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อแท้จริงแล้ว การศึกษาเรื่องศีลก็คือให้รู้จัก รักษาตัวเองนั่นเอง ให้รู้จักรักษาชีวิตของตัวเองนั่นเอง เมื่อรู้จักรักษาชีวิตของตัวเองแล้วมันก็จะยืนยาวได้ เมื่อชีวิตยืนยาวเราก็ทำประโยชน์ได้เยอะ เราอยากจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ เราก็สามารถทำได้แต่ถ้าอายุสั้นแล้วหมดโอกาสแล้ว เพราะฉะนั้นศีลก็คือการรักษากายกับวาจา และใจของเรา ควบคุมมัน เมื่อเราทำอย่างนี้ได้ทุกวันทุกวันมันก็เป็นศีลแล้วส่วนข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5อันนั้นเป็นข้อปลีกย่อยจริงๆแล้วพระเจ้าให้รักษาใจของตัวเองนี่แหละ แต่ใจมันรักษายากนะไม่ใช่รักษาง่ายๆนะ เพราะว่า มันไม่มีรูปร่าง ไม่มีหนวด <laughs> ไม่มีเครา ไม่มีสีดำไม่มีสีแดงถ้ารู้ว่าสีดำสีแดงง่ายสิ แล้วรูปร่างของเขาเป็นยังไงเราก็ยังไม่เห็นอีกเพราะฉะนั้นมันจึงยากที่จะจับเขาได้ เมื่อยากที่จับเขาได้ ท่านก็บอกว่ามีแนวทาง รู้อยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่นมันต้องมีความรู้สึกไม่ใช่คนตาย ไม่ใช่โต๊ะเก้าอี้ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่มีชีวิต มันมีความรู้สึกอยู่อันนั้นคือจิต ไอ้ความรู้สึกนั่นคือจิตมันรู้อยู่ที่ไหน จับมันอยู่ตรงนั้นแต่ว่าจับไม่ได้แป๊บเดียวก็ไปแล้ว <laughs> มัน เผลอนิดเดียวมันไปแล้ว เพราะฉะนั้นจึงมีการสวดมนต์บ่อยๆนั่งสมาธิบ่อยๆเดินจงกรมบ่อยๆมันก็จะเกิดตัวรู้ขึ้นมาเยอะเยอะเยอะมากขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้น พอมากขึ้นมากขึ้นก็จะเข้าไปคลุกคลีเขาแล้วทีนี้ เหมือนเราคลุกคลีกับการเขียนกอไก่เขียนกอไก่ข้อไข่กอไก่ข้อไข่มันคลุกคลีกับมันเขียนมันบ่อยๆมันก็รู้ว่ากอไก่เป็นยังไง พอรู้แล้วก็ใช้กอไก่ได้แต่ถ้าไม่รู้ มันเขียนไม่ได้ เพราะนั้นจิตก็เหมือนกันถ้าเรามีพลังมาก พลังความรู้นี่มาก พลังสติพลังสมาธิพลังปัญญามากก็จะสามารถควบคุมจิตของตัวเองนี้ได้ มันจะควบคุมได้ ควบคุมยังไงอ่ะควบคุมไม่ให้คิดอย่างนี้ แต่บางคนควบคุมไม่ได้ไม่อยากจะคิดมันก็คิด เหมือนโยมคนหนึ่งที่ เป็น โยมลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ย เขามีปัญหาเรื่องความคิด อุตส่าห์กินยานอนหลับอุตส่าห์ไม่ให้คิดมันก็คิดอยู่ตื่นขึ้นมาก็คิดสารพัดคิดแล้วก็นอนไม่หลับ ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ปล่อย มันก็ได้ประมาณคืนเดียวพรุ่งนี้ก็หลับไม่ได้อีกแล้ว มันก็มาหาอยู่ยิ่งบ่อยๆหลวงพ่อก็เป่าให้มันก็ไม่หายสักทีหลวงพ่อบอกสวดมนต์มันสวดไม่ได้ เดินโยกมก็เดินไม่ได้ เป็นโรคนอนไม่หลับ แล้วกินยาอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อบอกว่ามาเรียนสมาธิพอมาเรียนสมาธิก็ดีขึ้น เรียนจบแล้วรุ่นที่หนึ่งซะด้วย เมื่อเรียนจบเขาก็ มีอาการดีขึ้น คิดว่ามันหายแล้ว เขาคิดนะคิดว่าหายก็ไม่เดินจงกรมก็ไม่นั่งสมาธิ เมื่อไม่เดินจงกรมไม่นั่งสมาธิ มันก็กลับมาคิดเหมือนเดิมเลยเนี่ย มันกลับมา ก็นอนไม่หลับอีก คิดปรุงแต่งอีกสารพัดก็กลับไปหายานอนหลับเหมือนเดิม เมื่อเร็วๆยังคุยกับพระอาจารย์อยู่ พระอาจารย์บอกว่า